นะครับ สวัสดีครับ ก็ ยังค้างกันอยู่เรื่องน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าจะทำให้นะครับของ ET นะครับ ก็น่าจะหลักเดือนนะครับ ไม่ได้ทำ ไม่มีเวลาว่างนะครับ เห็นนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นผมวาดมาแล้วไม่แน่ใจว่าดูกันออกหรือเปล่านะครับ พยายามดูให้ออกนะครับ ผมเองก็เป็นเด็กช่างนะครับ ไม่ใช่ว่าเด็กศิลปะ อะไรนะครับ ก็ เรามาดูกันเบื้องต้นนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ เป็นรูปคลื่นเนี่ยนะครับ ผมให้เป็นอ่างนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ยังไม่เกิดจากแรงดันนะครับ จะเห็นอยู่สองสีนะครับ สีน้ำเงิน ลูกศรขึ้น ผมให้เป็นแรงดัน น้ำมันเครื่องที่ยังไม่ถูกปั๊มขึ้นไปนะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องธรรมดาที่ถูกดูดขึ้นไปนะครับ สีแดงนี่คือ น้ำมันเครื่องที่ถูกผ่านปั๊มน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นผมให้สัญลักษณ์ ไอ้ลูกคลื่นตัวนี้นะครับ เหมือนคลื่นทะเลเนี่ยนะครับ ผมให้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ไอ้ส่วนแท่งนี้นะครับ เป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นแท่งทางเดินของมันนะครับ ไอ้สามเหลี่ยมและวงกลมตัวนี้นะครับ สามเหลี่ยมตัวนี้วงกลมวงนอกตัวนี้นะครับ ผมให้เป็นปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ส่วนสีแดงนะครับ ที่เราเห็นรอบวงแล้วลงมาด้านล่างนี้นะครับ ผมให้เป็นน้ำมันเครื่อง ที่ถูกปั๊มน้ำมันเครื่องปั่นออกนะครับ ปั่นจากแรงดันต่ำนะครับ ให้เป็นแรงดันสูง เมื่อถูกปั่นเป็นแรงดันสูงนะครับ ผมจะให้เป็นสัญลักษณ์สีแดงไหลลงมานี่นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวควบคุมแรงดันปั๊ม ควบคุมแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ วงกลมตัวนี้เป็นลูกปืนนะครับ ข้างในนี้เป็นสปริง ของ KUBOTA ET ครับ จะอยู่ฝั่งปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ฝั่งปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ลูกปั๊มนะครับที่อยู่ใต้นะครับน็อตตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเบอร์ 22 หรือเบอร์ 19 นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือ 20 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมให้เป็นกระเดื่องกดวาล์วนะครับ ฝั่งกระเดื่องกดวาล์วไอ้ตัวนี้นะครับ ผมให้เป็นบูชด้านหลังนะครับ บูชอลูมิเนียมด้านหลังที่มีปัญหาบ่อยๆที่มี O-ring นะครับ ส่วนตัวนี้ให้เป็นข้อนะครับ ตัวนี้ลูกสูบนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเรา มา ทำความรู้จักกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เรารู้สัญลักษณ์ทั้งหมดนะครับ ก็ ต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับ การทำงานของมันนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ จะถูกกรองนะครับ แท่งนี้นะครับ จะถูก นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ที่เราเติมไปแล้วนะครับ จะไหลผ่านกรองตัวนี้นะครับ จะถูกกรองนะครับ หรือตะแกรงนะครับ ดักสิ่งสกปรกเอาไว้นะครับ ไม่ให้เข้ามานะครับ ถ้าตัวนี้ตันนะครับทำให้น้ำมันเครื่องไหลลงไม่สะดวกนะครับ ตัวแกรงตัวนี้นะครับคุณลองถอดถ่ายน้ำมันเครื่องดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับโอเค ผมถ้าน้ำมันเครื่องมันไหลสะดวกนะครับ กรองไม่ตันก็จะไหลลงมานี่นะครับ ไหลมาตามหัวน็อตนะครับ ตามน็อตลงมานะครับ ช่องน็อตจะมีรูอยู่2รูคุณลองสังเกตดูนะครับ มันจะไหลผ่านมานี่นะครับ ถูกดูดนะครับ เมื่อเครื่องเราติดนะครับ หรือเราหมุนเครื่องนะครับ มันจะถูกดูดนะครับ ถูกดูดขึ้นมานะครับ ถูกดูดขึ้นมาที่บริเวณปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็จะไหลไปตามทิศทางของมันนะครับ ทิศทางของเครื่องเนี่ย ทิศทางของเครื่องนะครับ ก็จะหมุนไปตามทิศทางของเครื่องนะครับ หมุนออกมานะครับ เมื่อ ถูกปั่นนะครับ หรือถูกปั๊มนะครับ น้ำมันเครื่องหมุนน้ำมันเครื่องนะครับ ถูกบีบออกนะครับทำให้เกิดแรงดันสูงนะครับ ทำให้น้ำมันเครื่องนะครับ เกิดแรงดันสูงนะครับ ถ้าเปรียบกับการ เราใช้รถนะครับ ก็คือเราบิดแค่20กับ100นะครับ เราเริ่มบิด20แล้วเรามาบิด100นะครับ ช่วงนี้นะครับทำให้เกิดแรงดันน้ำมันเครื่องสูงนะครับ หรือแรงดันที่สูงกว่าเดิม ทำให้เกิดแรงดันน้ำมันเครื่องสูงครับ ให้สัญลักษณ์เป็นสีแดงลูกศรสีแดงครับ ก็จะถูกผลักลงมานะครับ ผลักลงมา ที่เช็ควาล์วนะครับ ตัวนี้ผมขอเรียกเป็นตัวควบคุมแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าแรงดันน้ำมันเครื่องเราสูงมากเกินไปนะครับ มันก็จะไปดันลูกปืนตัวนี้นะครับ ดันลูกปืนตัวนี้นะครับ ดันลูกปืนลูกปืนก็ไปดันสปริงนะครับ มันก็จะไหลลงอ่างเลยนะครับ ก็คือช่วยลดแรงดันน้ำมันเครื่องให้อยู่ใน อุณหภูมิคงที่ของมันนะครับ ไม่ใช่อุณหภูมิก็คือแรงดันคงที่นะครับ ที่เขากำหนดนะครับ ถ้ามันมากเกินไปนะครับ จะมีผลเสียเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าไปยืดมันนะครับ ให้มันอยู่อย่างนี้นะครับ พอผ่านตัวนี้เสร็จนะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ควบคุมนะครับ หรือเป็นสมองบอกว่าเอ้ยแรงดันตัวนี้ ผ่าน มันก็จะให้ผ่านนะครับ ถ้ามันบอกว่าแรงดันตัวนี้เกิน มันก็จะบังคับตัวมันเองให้เปิดนะครับ เอาน้ำมันลงอ่างกลับไปสู่อ่างเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะไหลผ่านพวกนี้มานะครับ มันจะมีแยกอยู่แยกหนึ่งนะครับ แยกนี้นะครับ ผมไม่ได้เขียนไปนะครับ แยกนี้นะครับ มันจะมีแยกหนึ่งนะครับ แยกนี้ออกที่ออกนะครับ ออกไปตัวเช็คแรงดันน้ำมันเครื่องที่เป็นสีน้ำเงินสีแดงนะครับ จะมีแยกนะ ผมไม่ได้เขียนนะ เป็นอันเข้าใจนะครับ ก็มันถูกเช็คแรงดันควบคุม กำหนดนะครับ หรือสมอง บอกว่าไอ้ตัวนี้บอกให้ผ่านก็คือผ่านนะครับ ถ้าแรงดันเกิน มันก็จะเอาลงนะครับ ถ้าไม่เกินดันขึ้น พอดันขึ้นเสร็จนะครับ มันก็จะผ่านก้นอ่างขึ้นไป ตัวนี้คือจุดต่อนะครับ จุดนี้นะครับ คือจุดต่อระหว่างฝามือหมุนกับอ่างนะครับ จุดนี้นะครับ ที่มีโอริงอยู่นะครับ จะมีโอริงอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ อ่างนะครับ จะเข้าไปที่ก้นอ่างนะครับ แล้วหักขึ้น 90 องศา ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ จะมีเป็น 90 องศา หักขึ้น 90 องศานะครับ ขึ้นตรงไปนะครับ ขึ้นตรงไป แล้วคุณจะเห็นด้านอ่างนะครับ ที่คุณเห็นรูปของจริงนะครับ ขึ้นตรงไปนะครับ มันจะออกซ้าย ซ้ายฝั่งนี้มากระเดื่องกดวาล์วนะครับ ออกนี่นะครับ ออกไปเลี้ยงข้อนะครับ ออกไปเลี้ยงข้อ พอออกไปเลี้ยงข้อเสร็จนะครับ ก็จะถูกหักอีก 90 องศา ตรงนี้นะครับ หักออกไปที่ฝา ด้านหลังอลูมิเนียมนะครับ ฝาด้านหลังอลูมิเนียมก็จะถูกหักออกตามที่เขากำหนดนะครับ งอ ออกไปที่แผ่นอลูมิเนียมเป็นวงกลมนะครับ แผ่นอลูมิเนียมที่เป็นวงกลมที่มีโอริง2ตัว ตัวนี้นะครับ ผมให้เป็นสัญลักษณ์เป็นตัวนี้นะครับ มันก็จะน้ำมันแรงดันก็จะถูก จ่ายมาที่ข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้นะครับอันนี้กลมๆเนี่ยคือข้อเหวี่ยงนะครับพอจ่ายมาข้อเหวี่ยงนะครับ น้ำมันเครื่องส่วนเกินก็จะถูกปิ้นออกมาลงอ่างเหมือนเดิมนะครับ ครบนะครับวัฏจักร ของ การทำงานต่อไปนะครับ วิธีการวิเคราะห์ นะครับ คุณรู้นะครับ ผมทวนอีกทีนึงนะครับ ผมใช้นิ้วดีกว่านะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้คือน้ำมันเครื่อง มันจะผ่านตัวนี้มานะครับ เมื่อปั๊มทำงานนะครับ ผมสมมุตินะครับ เมื่อปั๊มตัวนี้ทำงานนะครับ สามเหลี่ยมตัวนี้กับวงกลม เมื่อปั๊มทำงานนะครับ จะเกิดการแรงดูดนะครับ แรงดูดนะครับ แรงดูดก็จะถูกดึงขึ้นมานะครับ แรงดูดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะดูดน้ำมันเครื่องที่อยู่บริเวณนี้นะครับ เข้ามาตามแกนถูกกรอง กรองเสร็จแล้วมาผ่านนะครับ เข้า ขบวนการผลิตแรงดันน้ำมันเครื่อง พอเข้าขบวนการผลิตแรงดันน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็จะถูกส่งมาที่ตัว สั่งว่าหรือตัวควบคุมแรงดันตัวนี้นะครับ ว่า ถ้าแรงดันเกินตัวนี้นะครับ ก็จะถูก ดันเข้ามานะครับ จ่ายน้ำมัน ดันเข้ามาเพื่อทิ้งน้ำมันแรงดันที่ส่วนเกินที่เยอะๆนะครับ ทิ้งออกมานะครับ มันก็จะยอมให้แรงดันที่กำหนดไว้นะครับ ด้วยค่าสปริงตัวนี้นะครับกำหนดไว้นะครับ ให้ผ่านตัวนี้ ให้ผ่านไปที่อ่างนะครับ อ่างนะครับ ซึ่งจุดนี้ครับจะมีโอริงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าโอริงตัวนี้นะครับ อันนี้วิธีเช็คนะครับ ถ้าโอริงตัวนี้แข็งนะครับ จะทำให้จุดนี้นะครับ มีโอกาสการรั่วของน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็โอริงตรงฝาปั๊มนะครับ จะมีอยู่1ชุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดการชำรุดขาดหรือว่าแข็ง ทำให้การรั่วของน้ำมันมีนะครับ แรงดันจะหายนะครับ ตรงนี้แข็งแรงดันจะหายนะครับ โอเคนะครับ2จุดแล้วนะครับ ที่เราต้องเจอนะครับ แล้วก็ นะครับ เพื่อมันถูกดันขึ้นมาบริเวณตัวนี้นะครับ ก้นอ่าง แล้วดันขึ้นเป็น 90 องศา ผ่านจุด กระเดื่องกดวาล์วกระเดื่องกดวาล์วกระเดื่องกดวาล์วนะครับ จะมีโอริงอยู่ตรงฝา นะครับ กระเดื่องกดวาล์วนะครับ จะมีโอริงอยู่ตรงฝาระหว่างฝาปิดนะครับ ฝาสูบนะครับ จะมีโอริงอยู่1ตัวตรงประเก็นนะครับ ไอ้ตรงนั้นนะครับ จะอยู่บริเวณแถวเนี้ย ถ้าโอริงตัวนี้แข็งเนี่ยมีปัญหานะครับ จะทำให้แรงดันหาย เกวัดแรงดันน้ำมันเครื่องก็จะขึ้นในหายนะครับ3จุดแล้วนะครับ เป็นโอริงนะครับ แล้วก็จะไหลมาที่ ตรงนี้ผมให้เป็น ด้านท้ายนะครับ ที่จะไปเลี้ยงข้อนะครับ พอหันมาด้านท้ายเสร็จช่วงงอ 90 องศาจุดนี้นะครับ เนี่ยผมจะเอาออกให้นะครับ เนี่ยผมจะวนให้นะครับ เนี่ยจุดนี้นะครับ ที่ผมทำโบไว้นะครับ นะครับ เนี่ยจุดนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้จุดเสี่ยงที่ผมจะวงนะครับตรงนี้จุดเสี่ยง ตรงนี้จะมีโอริงอยู่ตัวหนึ่ง ตัวต่อระหว่างข้อต่อระหว่าง จุดนี้นะครับแล้วข้อต่อระหว่างฝาครอบข้อเหวี่ยงฝาครอบลูกปืนแล้วกันนะครับด้านหลังผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับที่มันติดกับข้อเหวี่ยงนะครับตัวนี้ มันจะมี O-ring อยู่ตัวหนึ่งด้านหลังนะครับคุณลองไปดูของจริงที่ผมทำให้ดูก่อนครับมันจะมี O-ring อยู่หนึ่งตัวตรงนี้นะครับถ้าแข็งมีปัญหานะครับแรงดันหายนะครับหลายจุดแล้วนะครับ ของKUBOTAแล้วก็ มี O-ring นะครับหนึ่งตัวตรงนี้ สุดแล้วสุดท้ายนะครับน้ำมันเครื่องนะครับก็จะไหล ไปตามช่องทางที่เขากำหนดนะครับมันก็คืองอ90นี่เยอะมาก มันก็จะไปไหลไปที่ บูชกลมๆอ่ะบูชกลมๆนะครับ บูชกลมๆที่มี O-ring 2ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ O-ring นะครับตรงนี้คือจุดนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับที่น้ำมันเครื่องเราหายนะครับ O-ring ตัวนี้ผมจะลบนะครับให้เห็นเป็นวงกลมให้เห็นนะครับจุดนี้จุดเสี่ยง ที่ น้ำมันเครื่องจะหายหรือแรงดันจะหายนะครับจะหายช่วงนี้นะครับ ครับให้เราไปสังเกตดูนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ชาร์ปนะครับชาร์ปถ้าเกิดว่าน้ำมันเครื่องเราไม่ขึ้นไปนะครับเราจะขืนใช้นะครับชาร์ปตัวนี้จะละลาย พอชาร์ปมันละลายเยอะนะครับ ชาร์ปตรงนี้มันละลายเยอะนะครับการไหลกลับของอ่างน้ำมันเครื่องลงอ่างเนี่ยตรงนี้นะครับ มันทำให้เกิดการไหลเยอะ พอมันไหลเยอะเสร็จทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ น้ำมันเครื่องนะครับจะลงอ่างจากลงอ่างสมมุตินะครับอาจจะลงอ่างประมาณ100 ซีซีแต่ถ้าชาร์ปมันหลวม เราขืนใช้มันนะครับชาร์ปมันหลวมเมื่อไหร่นะครับการลงอ่างสมมุติปกติมาตรฐานเขาลง100 ซีซีอาจจะลงถึง300 ซีซีทำให้น้ำมันเครื่อง หรือแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับรั่วจุดข้ออีกหนึ่งจุดนะครับ โอเคนะครับคุณไปไล่ดูนะครับจุดแรกคือ O-ring กับฝาปิดนะครับ ของปั๊มน้ำมันเครื่อง O-ring ตรงอ่างนะครับรอยต่อระหว่างฝามือหมุนกับอ่างนะครับ ขึ้นไปที่ O-ring ของ ฝาสูบนะครับจะมี O-ring อยู่ตัวหนึ่งนะครับก่อนเราใส่ไป ตรงประเก็นฝาสูบจะมีนะครับให้เราใส่ตรงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็ O-ring นะครับตรงนี้จุดต่อระหว่างอ่าง นะครับอ่างขึ้นไปหาฝาครอบหรือฝาลูกปืนที่ยึดกับลูกปืน ข้อเหวี่ยงด้านท้ายนะครับจุดนี้นะครับแล้วก็ O-ring 2ตัว ตรงนี้นะครับแล้วก็ชาร์ปให้เราดูเป็นสำคัญครับบางทีมันสึกเราก็เปลี่ยนได้นะครับมันก็จะเกิดการแน่นขึ้นนะครับถ้าเป็นไม่ได้ให้เจียข้อทุกครั้งครับที่ทำเครื่อง ลดการ ช่องว่างระหว่างข้อสูบช่องว่างระหว่างชาร์ปกับข้อนะครับเพื่อให้การไหลกลับ ของมันตัวนี้นะครับ น้อยลงนะครับให้อยู่ในค่ามาตรฐานครับไม่ให้มันเกินนะครับโอเคนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับ FC นะครับ อันนี้เป็น ก็ลบไปนะครับ ก็คงเข้าใจนะครับผมหวังว่า FC เข้าใจนะครับคุณดู ด้านหน้าประกอบแล้วกันนะครับของจริงกับที่ผมเขียนนะครับ อันนี้ปั๊มลงมาเข้าไปไหนนะครับกระเดื่องกดวาล์วนะครับเดี๋ยว FC ดูนี่นะครับอีกทีหนึ่งผมให้ดูนะครับ ผมอยากเห็นKUBOTAนะครับ ทำปั๊มน้ำมันเครื่องใหญ่เหมือน ยันมาตระกูล LM ขึ้นไปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอก ทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับ 3-4 คลิปที่ผ่านมานี่คืออาการเสียของระบบน้ำมันเครื่อง แต่คลิปนี้ผมจะมาบอกหลักการนะครับ และทางเดินของน้ำมันเครื่องนะครับ ว่า หลักการของน้ำมันเครื่องเลยนะครับ มันปั๊ม น้ำมันเครื่องแรงดันสูงขึ้นไม่ได้ยังไงนะครับ ทางเดินของมันเกิดจากอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะอธิบายในเครื่องนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนใส่กระดาษ อีกทีหนึ่งว่ามายังไงไปยังไงนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าอธิบายงานจริงก่อนนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดูด้านหน้าก่อนนะครับ องค์ประกอบของมันมีอะไรบ้างนะครับ น้ำมันเครื่องจะทำงานได้ต้องมีปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับจะมีตัวผู้ตัวเมียนะครับ ผมขอเอาเท่านี้นะครับ ขอถอดออกนะครับ ต้องมีปั๊มน้ำมันเครื่อง1ตัวนะครับ แล้วก็ ฝาปิดอะไรพวกนี้นะครับ รู้กันอยู่นะครับ คือ1ต้องมีปั๊มน้ำมันเครื่องสร้างแรงดันก่อนเลยนะครับ2นะครับก็ต้องมีกรองนะครับ สิ่งสกปรกก่อนเข้าปั๊มนะครับ เรามาเข้าหลักการทำงานเลยนะครับ หลักการทำงานของน้ำมันเครื่องนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องครับไอ้ตรงนี้เป็นอ่างครับ มือผมเนี่ย FC จินตนาการนะครับ ตรงนี้เป็นอ่าง ที่มือผมเนี่ยเป็นอ่างนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะอยู่บริเวณท่วมบริเวณแท่งกรองเนี่ยนะครับ แท่งกรองตัวนี้นะครับ น้ำมันเครื่องก็จะถูกกรอง มันมาปุ๊บมันจะมาตกตะกรอนอยู่แถวนี้นะครับ พวกเศษผงที่ไม่ดีนะครับ ก็นะครับจะถูกกรองน้ำมันเครื่องก็จะถูกบังคับผ่านนะครับ ผ่านมาแกนนี้นะครับ มานะครับ มาตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ว่าแกนนี้ ครับ ผ่านเข้าแกนนี้นะครับ คุณตามมาให้ทันนะครับ โอเคนะครับ ผ่านเข้ามาแกนนี้นะครับน้ำมันเครื่องเข้ามาแกนนี้นะครับ อยู่ด้านในแกนนี้นะครับ ก็จะมาออกรู เห็นไหมเนาะ ก็จะมาออกรูนะครับ เห็นรูนะครับจะมาออกรูนี้นะครับ เนี่ยรูนี้นะครับพอออกรูนี้เสร็จนะครับ มาออกรูนี้เสร็จนะครับ มันก็จะมาโผล่ที่ช่องนี้นะครับ โผล่ที่ช่องนี้ก็คือ เห็นอย่างนี้เห็นทางเดินนะครับ เมื่อโผล่ช่องนี้นะครับ เนี่ยครับ ช่องรูเลยนะครับ เห็นเป็นแท่งสองแท่งนี้นะครับ จะเข้าช่องนี้นะครับ ช่องรูน็อตของกรองน้ำมันเครื่องนะครับพอเข้าเสร็จนะครับ มันออกมานี่ นะครับ ออกมานี่เลยนะครับ ดูนิ้วนะครับ ตามมานี่นะครับ พอตามมานี่เสร็จนะครับ น้ำมันเครื่องถูกดูดตอนนี้ถูกดูดนะครับ มันจะเกิดแรงดูดที่ไม่สูง นะครับ จะเข้ามารูนี้ รูนี้นะครับเนี่ยที่ผมชี้เนี่ยเห็นนะครับเนี่ยรูนี้นะครับ จะเข้ามารูนี้นะครับ เนี่ยรูนี้นะครับพอเข้ามารูนี้เสร็จนะครับ ก็จะถูกปั๊มหมุนนะครับทำการหมุนมันนะครับหมุนน้ำที่มันขึ้นมาเนี่ยนะครับน้ำมันเครื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะถูกหมุนนะครับ โอเคเห็นได้ชัดนะครับ เข้ารูนี้นะครับ พอเข้ารูนี้เสร็จนะครับ พอเข้ารูนี้เสร็จนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องก็จะถูกหมุนนะครับ มันก็จะหมุนนะครับตามทิศทางของมันนะครับ เนี่ยจะหมุนลักษณะนี้นะครับ เนี่ยหมุนของมันนะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องจะเข้ามาตามช่องว่างระหว่างเหลี่ยมพวกนี้นะครับออกมานะครับ น้ำมันเครื่องจะเต็มบริเวณนี้เลยนะครับ เต็มบริเวณนี้ไอตัวแกนผมขอเรียกดาวมันเหมือนรูปดาวคุณจำง่ายไม่ต้องเอาศัพท์ช่างแล้วถ้าพูดไปไม่รู้เรื่องนะครับ เนี่ย ก็คือมันก็จะหมุนนะครับตามทิศทางของมันผมไม่แน่ใจว่าหมุนถูกผิดหรือเปล่านะเพราะผม อีกตาหนึ่งเนี่ยผมต้องมองกล้อง แล้วก็ต้องสังเกตตัวนี้และอีกมือหนึ่งเนี่ยมันต้องหมุนนะผมเอาเป็นว่าหมุนตามทิศทางนะครับ ผมคิดว่าผมหมุนถูกแล้วกันนะครับ มันจะสลับกับกล้องหรือเปล่าเพราะใช้กล้องหน้านะผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ มันก็จะหมุนนะครับ ดูดออกมาลักษณะนี้นะครับพอ ดูดน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับ มันก็จะไปออยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับน้ำมันเครื่องแล้วมันจะถูกขับออกนะครับถูกปั๊มเนี่ยนะครับ ปั๊มนะครับ ผลักออกนะครับ ปั๊มตัวนี้ผลักออกนะครับผลักออกมารูนี้นะครับ เนี่ยรูนี้นะครับ เห็นนะครับรูนี้นะครับรูนี้เข้ารูนี้ออก นะครับออกมารูนี้รูนี้ก็คือ แท่งนี้นะครับที่เห็นนะครับแท่งนี้นะผม นิ้วผมจี้ไว้นะ พลิกกลับมาปั๊บ ก็คือฝั่งนี้ ฝั่งที่มีโอลิง น้ำมันเครื่อง จากแรงดันต่ำนะครับ ไหลเข้ามานะครับถูกดูดมาปุ๊บพอผ่านปั๊มเสร็จพอมาถึงท่อนนี้ผ่านปั๊มปั่นเสร็จแล้วนะครับท่อนนี้ที่มี ที่เข้าไปเครื่องนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแรงดันสูงนะครับเพราะเกิดการปั่นของปั๊มน้ำมันเครื่องครับพอเกิดแรงดันสูงเสร็จนะครับ มันก็จะออกนะครับแรงดันก็จะสูงขึ้นน้ำมันเครื่องก็จะแรงขึ้นนะครับก็จะออกมาที่ เข้าที่อ่างนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้อ่าง ถ่ายอ่างให้ดูแต่ก่อนอื่น ปั๊มตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ ปั๊มตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับหน้าที่ของมันเลยนะครับ ก็คือนะครับสร้างแรงดัน ปั๊มน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ก็คือสร้างแรงดันนะครับ น้ำมันเครื่อง ในให้สูงขึ้นนะครับ จากแรงดันต่ำที่ดูดขึ้นมานะครับ พอถูกการปั่นของไอ้ตัวนี้แล้วนะครับ การบีบของตัวนี้แล้วนะครับ เนี่ยน้ำมันเครื่องมันจะออกลักษณะนี้นะครับ คุณดูเวลาผมหมุนนะครับ เนี่ย เวลาผมหมุนนะครับ คุณเห็นช่องว่างนะครับ ช่องว่างเนี้ยเห็นช่องว่างนะครับเนี่ย นะครับ เวลาน้ำมันเครื่องมันจะเข้ามาตรงช่องว่างพอปั๊มมันลงมาข้างล่างปุ๊บมันบีบ น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องจะออกมาด้านหน้า พอออกมาด้านหน้าเสร็จแรงดันเครื่องก็จะเกิดการสูงขึ้น เพราะมันไม่ได้บีบแค่เคี่ยวเดียวนะครับ มันจะหมุนเร็ว ครับพอสูงขึ้นเสร็จมันก็จะออกเป็นแรงดัน ก็คือพูดสรุปง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ สร้างแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ สร้างอัตราการไหลหรือแรงดันน้ำมันเครื่องให้สูงขึ้นด้วยตัวนี้นะครับ ปั๊มใหญ่ยิ่งแรงนะครับ ปั๊มเล็กก็ แรงน้อย แต่ก็โอเคตามสเปคของเขานะครับคูต้าถ้าเป็นยันมาตัวจะใหญ่กว่านะครับ โอเคนะครับ เรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ถูกดูดมาน้ำมันเครื่องนะครับ ถูกดูดนะครับ ช่องนี้ขึ้นมานะครับ ผ่านปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ มาเกิดแรงดันสูงนะครับ พอเกิดแรงดันสูงเสร็จออกมานี่นะครับ ตัวนี้ไปไหนต่อนะครับ คลิปนี้ว่าจะทำสัก มานี่นะครับ มันก็จะมานี่เลยนะครับ มารูนี้นะครับ ของน้ำมันเครื่องนะครับ มารูนี้นะครับไอ้รูนี้นะครับ มันก็จะไหลครับ มีท่ออยู่นะครับ เห็นท่อนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ เห็นกันไหมครับเนี่ยโอเค เห็นง่ายนะ มานี่นะครับ น้ำมันเครื่องจะมาเข้ารูนี้นะครับพอเข้ารูนี้เสร็จนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ มาท่อนี้นะครับ มาขึ้นมาท่อนี้ ท่อนี้ก็คือมาที่เกวัดแรงดันน้ำมันเครื่องเรา หรือเกดูน้ำมันเครื่องนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมานี่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เห็น FC เห็นรูไหมครับ รูนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งมารูนี้นะครับ ทะลุมาด้านหลังก็คือเส้นนี้นะครับ FC เห็นเนาะเห็นนะ โอเคละ ตัวนี้นะครับ เส้นหนึ่งมาเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ มาออกนี่นะครับ มาออกรูตัวนี้นะครับ ออกรูตัวนี้นะครับ ไอ้รูตัวนี้นะครับ ก็มา ออกตรงไหนนะครับ ออก รูตัวนี้ก็จะมาออกกับตัวเพลาเข้าเหวี่ยงนะครับ ออกเพลาเข้าเหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับ ก็คือจะออกมานี่นะครับ เห็นไหมเนาะโอเคนะ เห็นแล้วนะ น้ำมันเครื่องออกมานี่นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือจะฉีดเข้าข้อ เดี๋ยวผมจะบอกให้เข้าข้อยังไง และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะไปเลี้ยงกระเดื่องกดวาล์วนะครับ ผมไม่ได้รื้อนะครับ ขอโทษทีนะครับ ไม่ได้รื้อนะครับ พูดง่ายจะมาเลี้ยงอีกส่วนหนึ่งจะมาเลี้ยงกระเดื่องกดวาล์วนะครับ ด้านบนเนี้ยนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะลำบากหน่อยถ่ายทำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเป็น เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นรูป นะครับ ผมจะเขียนเป็นรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับเมื่อกี้คุณจำรู เล็กๆที่ออกมาตรงนั้นได้นะเดี๋ยวผมหยิบข้อเหวี่ยงให้ดู โอเคครับ โอเคนะครับ เห็นรูนี้นะครับ ไอ้รูนี้นะครับจะไปตรงกับรูด้านหลัง ที่ผมชี้ให้ดูนะครับที่มันออกมาตรงข้อนะครับไอ้รูนี้จะไปตรงกัน พอไอ้รูนี้ ตรงกันเสร็จปุ๊บน้ำมันเครื่องจะไปไหนต่อครับ พอมันเข้านี่เสร็จนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ มันจะเข้านี่นะครับ เข้ามาบริเวณนี้นะครับไอ้รูนี้นะครับมันก็จะฉีด คุณงงไหมเนี่ยผมกลัวพวกงงผมจะพูดซ้ำนะครับเทคนิคการพูดซ้ำนะครับเหมือนทหารนะครับ เวลาคุณไปเป็นทหารเกณฑ์หรืออะไรนะครับเขาให้คุณฟังเพลงรักชาติตะพืชนะครับคุณจะเป็นคนรักชาติอัตโนมัตินะครับคุณพูดซ้ำไปซ้ำมาให้เข้าหัวคุณนะคุณอย่าไปเข้าใจผิดว่าผมพูดซ้ำนะ คือเจตนาผมต้องการทุกคลิปมาสังเกตนะครับผมจะพูดซ้ำหมดจะให้พวกคุณเนี่ย ฟังอะไรซ้ำๆแล้วมันจะเข้าหัว โอเคนะครับเข้านี่นะครับ มาจากอ่าง ที่ผมชี้ดูนะครับมาทางข้อ รูมันจะตรงกันพอเข้านี่เสร็จปุ๊บมันออกนี่นะครับ มันเครื่องออกนี่เลย ออกรูนี้เลยครับ ไอ้รูนี้พอออกรูนี้เสร็จปุ๊บ นะครับมันจะไปไหนต่อนะครับ มันก็เข้ารูนี้ รูนี้นะครับจะมีโอลิงอยู่ พอเข้ารูนี้เสร็จไปไหนครับรูนี้ ก็มารูนี้ เห็นนะครับ ออกมารูนี้พอน้ำมันเครื่องมาถึงนี่แล้วปุ๊บมันก็ออกไปไหนต่อ เข้ารูเล็กๆเห็นนะครับ เนี่ยเข้ารูเล็กพวกนี้นะครับเข้ารูเล็กๆพอเข้ารูเล็กเสร็จมันก็จะปิ้นมาด้านใน ถูกไหมครับพอเข้ารูเล็กแล้ว โอลิงสองตัวนี้ทำหน้าที่กั้นน้ำมันไม่ให้รั่ว พอเข้ามาเสร็จมันอยู่ในห้องนี้พออยู่ห้องนี้เสร็จปุ๊บ นะครับน้ำมันเครื่องก็จะเข้ามาในรู ในบูชด้านในถูกต้องนะครับตามรูที่มันหมุนไปหาโอเคนะครับพอเข้ามาที่รูเสร็จปุ๊บน้ำมันเครื่องออกนี่เลย ก็จะมาเข้ารูนี้นะครับเข้ารูนี้ เข้ารูในขณะที่เครื่องหมุนนะครับ หมุนเขาทำถึงรูเขาถึงทำรูพวกนี้ไว้เยอะนะครับเนี่ย ก็คือเครื่องหมุนตลอดน้ำมันเครื่องเข้าได้ตลอดนะครับ น้ำมันเครื่องจะเข้ารูนี้นะครับ พอเข้ารูนี้เสร็จนะครับออกรูนี้นะครับ ออกข้อชาร์ปเลย รูชาร์ปเลยนะครับ รูข้อนะครับ พอออกน้ำมันออกข้อเสร็จปุ๊บไปไหนครับ ไปอยู่ ช่องว่าง ระหว่างชาร์ปกับข้อ นะครับ จะไปอยู่ในเนี้ยบนเนี้ยบนผิวเนี้ยนะครับ นะครับอันนี้คือรูนะครับ แหมผมก็หนักเนาะ เนี่ยครับ รูอยู่นี่นะครับ ชาร์ปอยู่ลักษณะนี้นะครับไปจับกันด้านในอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับชาร์ปอยู่ในเนี้ยคือน้ำมันข้อเนี่ยครับมันจะประกบอย่างนี้นะครับ เห็นนะครับ FC เนี่ยจะอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คือน้ำมันข้อเนี่ย ขอโทษนะครับน้ำมันเครื่องไม่น้ำมันข้อ มันจะเข้าไปอยู่ในนี้ ตรงนี้นะครับเข้าไปแทนที่ช่องว่างระหว่างข้อกับชาร์ป ทำให้ชาร์ปกับข้อไม่จับกัน ถ้าชาร์ปกับข้อไม่จับกันเมื่อไหร่แสดงว่าน้ำมันเครื่องมาถึงข้ออย่างลักษณะเคสตัวนี้นะครับไม่มีไดลายเลยนะครับไถน้ำ20 ไร่ไม่มีปัญหาเลยนะครับแสดงว่าน้ำมันเครื่องเข้าไปตรงระหว่างช่องว่างระหว่างชาร์ปกับข้อได้สมบูรณ์แบบโอเคนะครับจบทางเดินของ น้ำมันเครื่องเดี๋ยวผม อย่าเพิ่งกดหยุดนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนแผนผังให้ดูหลังจากคลิปดูของจริงเมื่อกี้นะครับว่ามันไปไหนบ้างสีน้ำเงินเมจิกสีน้ำเงินคือแรงดันที่ต่ำนะครับ ที่ต่ำก็คือถูกดูดขึ้นมา สีแดง คือผ่านปั๊มสร้างแรงดัน สูงแล้วนะครับ จะเป็นสีแดงสัญลักษณ์เป็นปากกาหมึกแดงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวอธิบายตรงนั้นอีกทีหนึ่ง ก็น่าจะเข้าใจนะครับคลิปนี้เป็น ระบบน้ำมันเครื่องของ KUBOTA ETRT คล้ายกันนะครับพูดง่ายๆของ KUBOTA แล้วกันโอเคครับผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยครับเพราะทำไม่ละเอียดอย่างน้อย 70% ท่านรู้แน่นอน นะครับโอเคนะครับเพราะว่าผมทำผมไม่มีสคริปต์อะไรเลยนะครับ สดๆมาจากสมอง คิดแล้วพูดเลยผมไม่มีสคริปต์จด ทำเหมือนยูทูบเบอร์ที่ทั่วไปนะว่าต้องพูดอะไรอะไรก่อนผมพูดสดๆใช้สมองคิดแล้วพูดสดๆตามประสบการณ์โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวดู คลิป ต่อไม่ได้ต่อ